สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมสำหรับผลงานเมื่อวานนะไบรตันนะผมก็6-0ถล่มยับเลยทีเดียวนะ ก็มาตามนัดนะผมเพกันไปสำหรับเพื่อนนะที่อยากได้ กลุ่มติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลนะผมที่มีให้ทั้งวันทั้งคืนนะก็ไปที่หน้าช่องนะครับ วันนี้นะจะพาที่พรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันผมเป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนะผมก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะตอนนี้ชั่วโมงนี้ ฟอร์มของเขาถือว่าร้อนแรงมากนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะ head to head นะครับที่พบกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมนิวคาสเซิลเนี่ยชนะไป 4 เสมอ 1 ทางด้านเซาแธมป์ตันยังไม่เคยชนะได้เลยนะผม ไปดูฟอร์มทางด้านเจ้าบ้านนะผมภายใต้การทำทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยโอ้โหชั่วโมงนี้ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 7 นะผมแพ้ไปแค่ 3 นะครับผมล่าสุดก็เพิ่งถล่มสเปอร์มาแบบย่อยยับยับเยินเลยเดียว สำหรับนิวคาสเซิลนะส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยเซาแธมป์ตันเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะถือว่าแย่อยู่อันดับที่ 20มาตอนนี้นะครับต่างจากนิวคาสเซิลนะอยู่อันดับที่ 2 นะครับผม อยู่อันดับที่ 3 นะครับก็ถือว่า ต่างชั้นกันพอสมควร วันนี้นะฮะ เซาแธมป์ตันต้องมาเยือนเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในบ้านเนี่ยแล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดมาให้นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นต่ออยู่ช่วงตัวหน่อยๆครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะ ผมว่าไม่ใช่งานยากของนิวคาสเซิลนะชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะโดยเฉพาะ ผู้เล่นของพวกเขานะผมอีซักอย่างนี้นะผมแล้วก็บูโน่กิมมาไลแซงแมสซิแมง โอ้โหมีแต่ละตัว คือเอาง่ายๆนะเซาแธมป์ตันเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับผมเซาแธมป์ตันฤดูกาลนี้แย่ครับแย่มากนะครับผมกับ rate ที่เปิดออกมานะผมว่านิวคาสเซิลไม่น่ามีปัญหา ไปลุ้นเม็ดที่ 2 เม็ดที่ 3 ไปเลยนะครับผมสำหรับนี้นะ ไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลครับ